นี่จ้ะ เจออีกแล้วสองหน่วย นี่
อ๋อ
เต็มเลยเต็มเลย นี่จ้ะ นี่นี่นี่ อุ้ยพี่ฟิล์มเต็มเลย อืม นี่จ้า เจออีกแล้ว ได้ตื่นกันไปแกงอยู่จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวน้องอิ๋วสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
อ๋ออันนั้นเอา
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องน้องอิ๋วมาเจอเห็ดเผาะนะจ๊ะพี่น้องหมายเห็ดเผาะใหม่บ่เคยมาเลยโอ้ยฝนตกน้องอิ๋วก็เลยเห็นหน่วยเพื่อนนี่จ้าพี่น้องเบิ่ง เพื่อความแน่ใจน้องอิ๋วกับผ่าเบิ่งหน่อยนึง นี่จ้ะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะอีหลี เห็ดเผาะหนังนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยยังอ่อนๆอยู่เลยนี่จ้ะ มักใหญ่เลยอยู่กับพากันเขี่ยเบิ่งพี่มาแล้วใกล้ๆเลย นี่จ้ะ บ่ได้เอาซ่อนติดซ่อนติดอีหยังพากันมาเขี่ย นี่ นี่จ้ะ ก็เลยเอามีดเขี่ยไม่รู้ว่าจะได้หน่อยได้หลายพี่อ้าเบิ่งดูนี่
อา
เพิ่นแก่ไปแล้วนี่ นี่จ้ะ มือใหม่สิเอาซ่อนมาพี่ฟิล์มโอ้ย นี่จ้ะ อยู่เขี่ยมึงนำมือนี่ ดู ได้มีเขี่ยอันนั้นตั้งโกโดอยู่ในเทิงพื้นเมื่อกี้นี่จ้ะสามสี่หน่วย สองหน่วย พี่ฟิล์มเพิ่นสิตั้งอยู่แบบนี้แน่
อืม
อ่อนเด้อจะหนีแท้ฝนตกเพิ่นเลยเพิ่นละเปิดออกมา
ครับ
นี่จ้ะ โอ้ น้องอิ๋วก็ได้เก็บเห็ดเผาะน้ำหมูเด้อจ้ะพี่น้อง ได้แล้วบัดนี้ มันเขี่ยเบิ่งก่อน นี่จ้ะ เจออีกแล้วสองหน่วยเนาะ นี่ สองหน่วย ว้ายเต็มเลยเต็มเลย
อ๋อ
นี่จ้ะ นี่นี่นี่ อุ้ยพี่ฟิล์มเต็มเลย อืม ป๊าดหมานคักเลยพี่น้อง มาเจอไม้เห็ดเผาะเฮาบัดนี้ โอ้ย คิดบ่ฝัน
บ่คิดว่าสิพ้อเนาะ
แม่น ต้องค่อยๆเขี่ยมือใหม่สิติดซ้อนมาพร้อมเด้อจ้ะ มือนี้บ่มีช้อน เอาละ โอเค นี่จ้ะ นี่ เจอเทื่อละเม็ดก็เอา บ่คิดบ่ฝันภาคใต้เฮาก็สิมี มีดอนเห็ดอันนี้พร้อม เห็ดเห็ดเผาะนะจ๊ะไปพี่น้อง ฝนเพิ่นตกแล้วเพิ่นก็เลยโผล่ขึ้นมา สังเกตบ่เห็นโอ้ยหมานแท้ นี่จ้ะ เขี่ยมันก่อนเด้อจ้ะ จ้า เจออีกแล้ว ได้ตื่มกัน บ่มีแนวใส่ <laughs> ใส่หมวกพี่ฟิล์มเอาจ้ะ เดี๋ยวบ้างเพิ่นพุดขึ้นมาบ้างนะจ๊ะพี่น้อง
ครับ
แนมยากคักเพราะว่าฝนตกใส่นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นแล้งเนี่ยเพิ่นสิพุดขึ้นมาขาวๆเต็มเบิด อันนี้ ฝนตกใส่ใบบวกกับใบไม้หนาเราก็ต้อง เขี่ยดีๆนะจ๊ะ อืม โอ้ดอกนี้เพิ่นแก่แล้วจ้ะนี่ดอก นี่ มีดอกแก่พร้อม นี่จ้ะเพื่อนพี่น้องผลงานเห็ดเผาะของเฮาเด้อนี่จ้ะได้ได้พออันนั้นเอาไปแกงอยู่จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวน้องอิ๋วสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ ได้บ่หลายปานใดพากันเขี่ยเบิ่งแล้วก็บ่เจอเพิ่มนะจ๊ะพี่ฟิล์ม
ครับ
<laughs> ไปบัดนี้เดี๋ยวฝนตกแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้อง โอ้ต้นหยังนี่ <laughs> ต้นยอป่าบ่อ๋อเดี๋ยวน้องอิ๋วพาว่าพี่น้องกลับบ้านไปแกงหน่อไม้นะจ๊ะไปแกงใส่เห็ดเผาะ ไปพี่ฟิล์มฝนตกแล้วรีบกลับบ้านกันจ้า
ครับ ฝนห้ำแล้ว
<laughs> นี่ได้ของดีกลับบ้านเลยจ้า ต่อจากที่พาพี่น้องไปเอาเห็ดเผาะนะจ๊ะพี่น้องนี่ผลงานของน้องอิ๋วเอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้ประมาณฮอดอยู่บ่สิบหน่วยนี่ <laughs> สิบฮอดอยู่บ่สิบหน่วยนี่
ฮอด
สองสี่หกแปดสิบสิบสองเอ้ยได้สิบสองหน่วยอยู่เด้อจ้ะฮอดอยู่เด้อบัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาแกงหน่อไม้จริงๆคลิปอันอันนี้น้องอิ๋วไปเก็บมาเมื่อวานเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแล้วก็มาแกงหน่อไม้ให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งมื้อนี้จ้ะ
เฮ้ย
หน่อไม้ที่เราไปหามาเอามาต้มเรียบร้อยจืดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้เครื่องเน้นๆนะพี่ฟิล์มพาพี่น้องย่ามาเบิ่งใกล้ๆจ้ะวัตถุดิบของเราก็สิมีนี่เลยตัวพระเอกหลักของเรานะจ๊ะเห็ดเผาะบกอันสิบสองหน่วยของเรา <laughs> มีหน่อยก็กินหน่อยจ้ะพี่น้องแล้วก็เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดกระตันที่แม่ติ๊กส่งมาให้ก็พอดีเลยได้ออกงานเลยจ้ะฟักทองนะจ๊ะพี่น้องอยู่มักแกงหน่อไม้ใส่ฟักทองแล้วก็ผักชะอมหรือว่าผักขะบ้านเฮาเนาะผักขะผักผักบ้านอยู่ห้องผักเหนาจ้ะผักเหนาข้าวเบื่อพริกนะจ๊ะพริกข้าวเบื่อแล้วก็หน่อไม้ที่เฮาต้มจืดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่โอ้มีหยังเนาะนี่ โอ้อันเห็ดหูหนูนี่จ้ะหน่อไม้ก็ต้มจืดเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ก็น้ำใบยะนางก็คั้นเสร็จเรียบร้อยเอาละจ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้องไปทำเมนูแซ่บๆกันเลยนะจ๊ะแกงหน่อไม้อุ้ยนานแล้วไม่ได้แกงให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งเนาะพี่ฟิล์มเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาแกงหน่อไม้แซ่บๆกันนะจ๊ะ
ครับ
แกงหน่อไม้กันจ้า ใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยเราสิแกงน้ำพออ้อเจาะเลยจ้ะเพื่อนพี่น้อง ตามด้วยพริกข้าวเบื่อที่เราเตรียมไว้นะจ้า ใส่เครื่องของเราลงไปเลยจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยด้วยจ้ะพี่น้อง ตั้งแก๊สเลย น้ำเดือดแล้วค่อยปรุงรสกันได้จ้า น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วด้วยจ้า ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเลย น้ำปลาแดกบ้านเราเลยจ้ะ เมนูที่ขาดปลาแดกบ่ได้เลยเด้อจ้ะ ผงนัวนิดหน่อยด้วยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย หอมคักเลยจ้ะ เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ว เอาหยังมาแลกกับมะยมด้วยจ้ะกับแกงหน่อไม้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้อง มาได้จ้ะแซ่บๆกันนำน้องอิ๋วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ได้จ้ะพี่น้อง ได้เห็ดเผาะมาบ่ฮอดอันโอ้ฮอดสิบหน่วยอยู่
ฮอดสิบหน่วยอยู่สิบสองหน่วยพู้นเด้
<laughs> สิบ <laughs> ก็เอามาแกงใส่หน่อไม้ไปพ่อพี่น้องกินนะจ๊ะ มาแซ่บๆน้ำน้องอิ๋วด้วยจ้า นานเลยจ้ะพ่อพี่น้องบ่ได้มาแกงหน่อไม้เนาะ อืม
อืม
นานๆทีแกงจ้ะ ก็บ่นานเด้ช่วงนึงหาแกงดูดูจ้ะ เดี๋ยวนี้น้องอิ๋วเพิ่งตอนตั้งแต่ย้ายย้ายมาเงินยังไม่ได้แกงจักเทื่อเลยนะจ๊ะพี่ฟิล์ม
แม่น เพราะเป็นเช่นนี้แหละเนาะ โดนๆ
แม่นจ้ะ อืม ฝีมือบ่เคยตกอีหลีว่ะ
อ่าแซ่บคือเก่า
เสียงรถ มันจะเห็ดเผาะฮะ อยู่ชิมก่อนเด้อพี่ฟิล์ม
ครับ
แซ่บ ของราคาแพงนะจ๊ะ แต่ว่าบ่หลายปานใด
อืม
เขี่ยไปเขี่ยมาฝนก็ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้น <laughs> ก็เลยพากันเฝ้ากันกลับจ้ะ
แม่นครับ <laughs>
เดี๋ยวมื้อใหม่เข้าพาพี่น้องไปเขี่ยอีก
มีแฮงหยำๆเลยมื้อนี้
พาพี่น้องซดแกงหน่อไม้เห็นบ่ก็เลยมีแฮง
แม่นครับ
<laughs>
อืม
หรือหามากิน
อืม
ผักชะอมจ้ะ ผักหน่อมากิน
มันเข้ากันบ่ โอ้
อืมเห็ดเผาะหอม
อืมแห้งอยู่
อือหือ
เอาตอนลูกนี่
อือหือ
เป็นหยัง
อ๋อ
ฮ้อน
เปาะในปากแต่ละทีอย่าบอกใคร
อืม
ร้อนมาก แซ่บๆนำกันนะจ๊ะ <laughs> พากันนั่งกินไปคุยไปกับอันนั่นอยู่ด้วยเนาะพี่พิมพ์เนาะ
ครับ
ของชอบน้องอิ๋วจ้ะ เห็ดหูหนู
ครับ
แม่ตินส่งมากับฟ้าวเอามาแกง อยากกินจ้ะ <laughs> อ่ะยังกินกับยังแซ่บนะพี่พิมพ์เนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็สีเวลานานไปกว่านี้นะจ๊ะพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้น้องอิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาเด้อจ้ะถือติบเข่ามาเด้อ
<laughs>